คลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่พิธีรับปริญญามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยพิธีนี้นะผมจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง แล้วนี่คือแผ่นป้ายของคณะต่างๆนะครับ โดยมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะผมมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด วิทยาลัย หก คณะ
อยู่กับฉันไปนาน
หน้างานนะครับก็จะมีขายดอกไม้ ป้าย congratulation แล้วก็ลูกโป่งอีกมากมาย
ๆยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลง
โชคดีจังเลยนะครับเนี่ยที่ในวันงานแดดไม่ค่อยจะมี หรืออาจจะมีบางบางช่วง แต่ก็ยังมีต้นไม้คอยบังแดดได้
ด้วยกัน
บรรยากาศดีสุดๆเลยครับ
เรื่อง
สมชื่อเลยกับมหาวิทยาลัยเอกชนสีเขียว
จะเกิดมาด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิต